ขอเจริญสุขสวัสดีพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลทุกทิพาราตรีแด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน เรื่องของการศึกษาของชาวพุทธมีลักษณะการศึกษาคือ ศึกษาธรรมคำพระศาสดาศึกษาค่าภาษิตลิขิตกรรม ศึกษาสงฆ์คงที่วินัยธรรมศึกษากรรมตามติดชีวิตตน ศึกษาปราชญ์ฉลาดนำให้ทำดีศึกษาที่มีการประสานชน ศึกษาจิตคิดแจ้งเปลี่ยนแปลงตนศึกษาผลคนเดียวเที่ยวฝึกธรรม หลักการศึกษาพัฒนาชีวิตที่ชาวพุทธควร สนใจและควร ให้ความสำคัญคือศึกษาธรรมคำพระศาสดา การศึกษาคำสั่งสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นในยุคสมัย เพราะว่าการที่ชาวพุทธไม่เข้าใจเรื่องหลักคำสอนเลยก็จะทำให้การประพฤติปฏิบัตินั้นผิดพลาดจนอาจจะเกิด ทำความเข้าใจผิดว่าศาสนาพุทธไม่มี ข้อดีในการที่จะให้ชาวพุทธได้มีทางที่ดีและมีเป้าหมายที่ชัดเจน การศึกษาธรรมะ คำพระศาสดาหรือคำภาษิตของพระบรมศาสดานั้น เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาศึกษาในแต่ละข้อแต่ละบท แต่ละเรื่องไปให้เกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ และเข้าใจอย่างถูกต้อง โดยเฉพาะในหลักพระพุทธภาษิตที่ควรจะ นำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์นั้นเช่นอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน อัตตาวะอัตโนคติ นะตนแลเป็นที่ไปของตน การพึ่งพาตนเองและการมีเส้นทางเป้าหมายที่ไปด้วยตนเอง เป็นการ ให้เข้าใจถึงหลักการว่า คนทุกคนนั้นจะต้องมี ความเด็ดเดี่ยวและความเชื่อมั่นในตนเอง ที่จะประสบความสำเร็จได้ ก็ต้องอาศัยความเพียรพยายามของตนและเส้นทางเป้าหมายชัดเจนที่ตนชอบ และตน มุ่งหวังก็ต้องอาศัยพึ่งพาตนเองเป็นหลัก ในความพยายาม วิริเยนะทุกขมัจเจติคนจะล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร ความเพียรความอุตสาหะความมุ่งมั่น แกล้วกล้า ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคทั้งปวง ก็เป็นหลักการใน การที่ชาวพุทธจะต้องใช้หลักการนี้ในการพึ่งพาตนเองและมีความมั่นใจในตนเองเป็นหลัก คนจะประสบความสำเร็จได้ก็ต้องอาศัย การพัฒนาตนเอง หลักธรรมตามคำสอนทางพระบรมศาสดาที่ทรงจำแนกแจกแจงเอาไว้ก็ ต้องมาศึกษาเพื่อเป็น บทชีวิตในการที่จะดำเนินไปสู่การพัฒนาตนต่อไป ศึกษาข้าภาษิตลิขิตกรรม ศึกษาภาษิตคือคำพูดคำตรัสลิขิตกรรม ทุกชีวิตต้องเป็นไปตามกรรม กรรมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ชัดเจนว่าคำตรัสที่พระเจ้าตรัสเอาไว้ว่ายาทิสังละปเตพีชัง ตาทิสังละปเตพลัง กัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกัง บุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้น คนทำดีย่อมได้ผลดี คนทำชั่วย่อมได้ผลชั่ว การศึกษาภาษิต ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของชีวิตลิขิตแห่งกรรม ก็จะทำให้เราเกิดความมั่นใจในการที่ มีความคิดแยกแยะบาปและบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์และมองเห็นถึงเรื่องของลิขิตแห่งกรรม ไม่ใช่พระเจ้าสร้างมนุษย์ไม่ใช่พุทธเนรมิตชีวิตสัตว์ไม่ใช่พรหมลิขิตจิตประภัสแต่ ทุกคนอุบัติด้วยแรงกดแห่งกรรม มีหนี้กรรมเป็นกำเนิดเลวประเสริฐมีโชคหรือตกต่ำพิสูจน์ผลงานการกระทำแรงแห่งกรรมจำแนก ให้แตกต่างกัน มีดินน้ำไฟลมผสมสังขารจิตวิญญาณอาศัยเบญจขันธ์ ปฏิสนธิกำเนิดเกิดจากครรภ์แรงแห่งกรรมแยกแยะบาปและบุญ บาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่จะประโยชน์ชั่วดีสิ่งเหล่านี้ก็คือเรื่องของลิขิตแห่งกรรม เมื่อเข้าใจเรื่องของกฎแห่งกรรมเป็นไปตามที่ตนทำ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วหว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้นมีเหตุและผล ในความเข้าใจเรื่องสาเหตุและผลที่ตามมา การเป็นผู้รู้จักเหตุการเป็นผู้รู้จักผลและการเป็นผู้รู้จักตน อาศัยชีวิตลิขิตแห่งกรรมที่เกิด ที่เป็นที่อยู่ที่ไป ลักษณะเช่นนี้ก็ต้องมาศึกษา เรื่องของดีชั่วอยู่ที่ตัวธรรมสูงต่ำอยู่ที่ธรรมตัวก็มาจากผลของกรรมนั่นเอง กรรมคือการกระทำทำดีทำชั่วก็อยู่ที่ตัวธรรม ศึกษาสงฆ์คงที่วินัยธรรมถ้าเราจะศึกษาเรื่องของสงฆ์ สงฆ์ที่สมมติขึ้นมา เพื่อสู่ การเป็นกัลยาณสงฆ์กับอริยสงฆ์นั้น ก็ต้องอาศัยมาดูเรื่องของหลักธรรมวินัยให้เข้าใจ กับข้อปฏิบัติของพระเพื่อเป็นการช่วยกันสอดส่องดูแล ในเรื่องของพระปฏิบัติดีกับปฏิบัติไม่ดี แต่ไม่ควรที่จะมาด่าและโทษ กับสงฆ์ทั้งสังฆมณฑลในการที่บุคคล หรือสงฆ์ที่สมมติขึ้นมาได้ทำเกิดความเสียหายแก่หมู่สงฆ์ เราก็ควรที่จะจำแนกเป็นรายบุคคลไปไม่พึงที่จะ รวบรวมทั้งหมดเลย ก็เป็นการศึกษาเรื่องของหลักธรรมวินัยการที่จะให้คนที่เป็นปุถุชนมีกิเลสอย่างหนา เข้ามาสู่ของการเป็นกัลยาณสงฆ์นั้นก็คงจะต้อง อาศัยหลักธรรมวินัยในการที่จะประพฤติปฏิบัติไปตามขั้นตอน ที่พระผู้มีพระภาคได้จำแนก ในเรื่องของ กฎข้อห้ามและกฎข้ออนุญาต ในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติของแต่ละบุคคลที่สงฆ์สมมุติขึ้นมานั้น ก็ต้องอาศัยระยะเวลาในการที่จะพัฒนาตนเองเหมือนกับหว่านพืช ย่อมได้ผล ก็ต้องอาศัยการเวลาของ พันธุ์พืชนั้นจะให้ผลเร็วหรือให้ผลช้าวิธีการปฏิบัติของสงฆ์ก็อยู่ที่ว่า ความภาคเพียรของแต่ละรูป นั้น รูปใด ปฏิบัติ และก็ภาคเพียรมากกว่ากันก็จะได้เห็นผลสำเร็จ ได้เร็วกว่ากันเป็นตามลำดับในเรื่องของ ความเพียรหรือ ในลักษณะเข้าใจเหตุของว่าบุคคลแต่ละคนนั้น สร้างบุญกรรมมาไม่เท่ากัน คือบางคน ปฏิบัติยากแต่รู้ได้ง่าย หรือบางคน ปฏิบัติง่ายแต่รู้ได้ยาก หรือบางคนปฏิบัติยากรู้ได้ยากหรือบางคน ปฏิบัติง่ายรู้ได้ง่าย แต่ละคนแต่ละรูปก็จะมีลักษณะที่ ปฏิบัติ ยากรู้ได้ง่ายปฏิบัติง่ายรู้ได้ยากปฏิบัติยากรู้ได้ยากและปฏิบัติง่ายรู้ได้ง่าย ในลักษณะเช่นนี้ก็จะมองถึงความสำคัญของแต่ละรูปนั้นได้สร้างสมอบรมมาที่แตกต่างกัน อาจจะให้ได้ผลในการเข้าถึงธรรม ในระยะเวลาที่เร็วปานกลางและช้าแตกต่างกันไปเมื่อเข้าใจเช่นนี้ก็จะไม่รวมสงฆ์ทั้งหมดในเรื่องของการที่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ทำความผิดเสียหายทางทางธรรมวินัยแล้วเราจะไปรวมทั้งหมดไม่ได้ เพราะแต่ละรูปแต่ละท่านนั้นก็มีวิธีที่แตกต่างกันแต่ก็อยู่ในหลักธรรมวินัย ก็มาศึกษาสงฆ์คงที่วินัยธรรมเราจะได้เข้าใจ และจะได้มี ปัญญาในการแยกแยะออกว่าสิ่งไหนควรไม่ควรกับสิ่งที่พึงทำต่อกันและกัน ศึกษากรรมตามติดชีวิตตนก็ศึกษาหลักกรรมให้ชัดเจนเมื่อคนเรานั้นมีความคิดอยู่ในหลักกรรม และมองถึง หลักกรรมชั่วกรรมดี กรรมชั่วก็เหมือนวัวลากเกวียนกรรมดีก็เหมือนเงาตามตัว เมื่อเข้าใจหลักศึกษากรรมในเช่นนี้ก็จะมองถึงชีวิต ทุกชีวิตที่เราจะมองทุกคนเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ไม่ควรที่จะไป เบียดเบียนกัน แล้วก็เอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันมอง ทุกคนเหมือนพี่น้องที่เป็นไปในตามธรรมดาและธรรมชาติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งปวงล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ทุกคนก็ไปตามธรรมดาของสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นคือเกิด แล้วก็แก่แก่แล้วก็เจ็บเจ็บแล้วก็ตายทุกคนก็ต้องสลายไปในที่สุด ไม่ควรที่จะไป ทำลาย ทำร้ายหรือ หาทางโค่นล้มแก่กันและกันนำไปสู่ของการ เวรย่อมระงับด้วยการเวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวรเมื่อเรารู้ว่าการจองเวรจองกรรมในทางที่ไม่ดีก็จะมี ความเดือดร้อนในปัจจุบันอนาคตและเบื้องหน้าต่อไป เมื่อเรารู้ว่าการกำหนดกรรมและชีวิตที่เป็นไปเราก็ไม่จองเวรกับใคร เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนี่คือสิ่งที่ เราจะพิจารณาศึกษาข้อหลักกรรม เมื่อศึกษาได้ชัดเจนก็เข้าใจเข้าใจชีวิตตนบอกตนได้ใช้ตนเองเป็นและเห็นชีวิตของผู้อื่นก็ไม่ต่างกันที่มีลักษณะของ กรรมเป็นเครื่องกำหนดผลให้ทุกคนนั้นเป็นไปตามกฎกรรมที่ตนได้ทำมา ศึกษาปราชญ์ฉลาดนำให้ทำดีศึกษาคนที่มีความรู้มีความสามารถ และเป็นผู้มีสติปัญญา ฉลาดคิดฉลาดทำฉลาดพูด สามารถแนะนำให้ตนไปสู่ทางที่ดีได้ บุคคลนั้นก็ควรคบและ เขาจะนำพาให้ตนนั้นไปพบขุมทรัพย์ก็คือความเจริญความงอกงามไพบูลย์ในหน้าที่การงานนั่นเอง การที่เราได้มาคบกับนักปราชญ์และได้ศึกษาข้อคิดดีๆกับสิ่งที่เขาแนะนำ ที่เป็นประโยชน์ให้กับตนเราก็ควรที่จะคบกับบุคคลเช่นนั้นก็มีแต่ ความเจริญไม่มีความเสื่อม เพราะบุคคลเช่นนั้นเขาย่อมแนะนำแต่สิ่งที่ดี ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ สิ่งนี้ก็เป็นเรื่องที่ชาวพุทธควรจะมองถึงบุคคลที่เป็นนักปราชญ์ก็ควรที่จะศึกษา ในหลักการที่เขานำเสนอต่างๆเพื่อเป็นข้อศึกษาและเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ของตน ในการที่จะให้ชีวิตนั้นเกิดผลต่อการที่เรามีคนดีมีความสามารถและมีสติปัญญาแนะนำ ชี้ทางให้ ทันเข้ายุคเข้าสมัยในสิ่งที่ ภัยต่างๆที่เกิดขึ้นเราก็จะได้ตั้งตัวและก็จะได้มีวิธีคิดแยกแยะออกและควรจะดำเนินชีวิตไปอย่างไรให้ถูกต้องและจะมีความสุขกายสุขใจได้อย่างไรก็ต้องศึกษาเหล่านี้ ศึกษาที่มีการประสานชนก็ การที่ บุคคลผู้นำให้หมู่ชนเกิดความสมานฉันท์ เกิดความพร้อมเพรียงปรองดองกันและกันก็ควรที่จะศึกษาวิธีการเหล่านั้นที่จะเป็นประโยชน์ในการที่เราอยู่กับสังคม ก็ต้องรู้จักสังคมและก็ต้องรู้จัก ระเบียบแบบแผน ประเพณีของสังคมแต่ละสังคมนั้นเขามีอะไรกันบ้าง ก็ถือว่าเรามีปัญญาในลักษณะการที่ ยอมรับแก่กันและกันในความเชื่อความชอบของแต่ละ สังคมนั้นอาจจะแตกต่างกันแต่เราสามารถที่จะเข้ากับผู้อื่นได้ในการศึกษาที่มีการประสานชนอย่างไร ไม่ให้เกิดความบาดหมางกันและกันและไม่เลือกที่รักไม่ผลักที่ชังก็เป็นเรื่องของ การวัดพื้นฐานจิตใจและความรู้ในสติปัญญาที่เราพอที่จะแยกแยะออกได้ก็ต้องมาศึกษาหลักการตรงนี้ให้ชัดเจน ศึกษาจิตคิดแจ้งเปลี่ยนแปลงตนก็ควรที่จะมาเรียนรู้เรื่อง สมถะและวิปัสสนาให้มาก เพราะว่า ชาวพุทธถ้าเรียนรู้เรื่องของสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ในเรื่องของวิถีชีวิตและจิตที่ ควรจะทำความเข้าใจในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงความเป็นอนิจจังความไม่เที่ยงทุกขังความทนได้ยาก อนัตตาความไม่ใช่ตัวตนเราเขานั้นก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องสมถะและวิปัสสนาเพราะว่า จะนำผลให้ตนเข้าใจในสภาวะจิตและเข้าใจในวิถีชีวิตของตนและผู้อื่นได้ ศึกษาผลคนเดียวเที่ยวฝึกธรรมเมื่อเข้าใจในหลักของการ ฝึกฝนปฏิบัติทางพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ควรที่จะเที่ยวฝึกธรรมก็คือ จะทำอะไรก็ตามก็จะต้องน้อมธรรมะ มา ประยุกต์ใช้ในสิ่งที่เกิดประโยชน์ในสิ่งที่ตนทำพูดคิด ซึ่งเป็นกิริยาในส่วนของการที่เราจะรู้เรื่องการเดินการยืนการนั่งการนอน สิ่งเหล่านี้ก็ต้องมา พัฒนาในการฝึกฝนปฏิบัติในเรื่องของธรรมะให้เกิดความชำนิชำนาญคล่องแคล่ว ในส่วนของการประพฤติปฏิบัติในการศึกษา เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นชาวพุทธที่ควรจะศึกษาระหว่างกันและกันระหว่าง อุบาสกอุบาสิกาและหมู่สงฆ์ โดยเฉพาะเรื่องของการประกาศธรรมของภิกษุสู่การแสดงธรรมและศึกษา นั้นเราควรจะมีวิธีการอย่างไร เหมือนเรื่องที่ กัสสปะเทพบุตรได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคแล้วได้ กราบทูลต่อพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของที่พระผู้มีพระภาคทรงประกาศ ธรรมแต่ไม่ทรงประกาศคำสอนของภิกษุ ที่มีการประกาศธรรมเช่นเดียวกัน พระผู้มีพระภาคจึงตรัสแก่กัสสปะเทพบุตรว่าถ้าอย่างนั้นการประกาศคำสอนนั้นจงปรากฏแก่ท่านณที่นี้เถิดคือ ให้เทวดานั้นได้ช่วย พระสงฆ์ในการเผยแผ่พระศาสนา ลำดับนั้น กัสสปะเทพบุตรก็ได้ทูลต่อพระผู้มีพระภาคถึงเรื่อง ของการที่จะทำให้เป็นผู้ ร่วมสมานกันระหว่างภิกษุกับพุทธบริษัทว่าบุคคลพึงศึกษาคำสุภาษิต ศึกษาการเข้าไปนั่งใกล้สมณะ ศึกษาการนั่งในที่สงัดแต่ผู้เดียวและศึกษาการสงบระงับจิต การที่ กัสสปะเทพบุตรได้ประกาศหลักการ เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคก็ทำให้พระพุทธองค์ได้ทรงพอพระทัยในเรื่องของการประกาศ การศึกษาและการประกาศเรื่องหลักว่าบุคคลพึงศึกษาคำสุภาษิตคือศึกษาคำสุภาษิตของพระผู้มีพระภาคและของภิกษุ ที่ได้ พูดได้ แนะนำประโยชน์ให้เกิดผลต่อการประพฤติปฏิบัติ ศึกษาการเข้าไปนั่งใกล้ต่อสมณะสมณะคือผู้สงบ เข้าไปนั่งใกล้เข้าไปชิดเชื้อเข้าไปเกื้อกูลกันและกันก็ควรที่จะเข้าไปหาบ่อยๆเพื่อที่จะ ได้เกิดความคุ้นเคยและก็เกิดความเข้าใจและอีกอย่างก็จะทำให้ได้รับแต่เรื่องที่ดีเกี่ยวกับการอยู่ใกล้สมณะผู้ทรงศีล ศึกษาการนั่งในที่สงัดแต่ผู้เดียวเมื่อได้เรียนรู้ประมวลผลแห่งธรรมะที่เกิดขึ้นก็ควรที่จะปลีกวิเวกในการที่จะพัฒนาตน และศึกษาการสงบระงับจิตคือการดำเนินชีวิตด้วยสมถะและวิปัสสนาให้เกิดผลต่อการฝึกฝนพัฒนาจิตซึ่งเรื่องนี้ก็มีผลต่อชาวพุทธว่าเมื่อเรา มี การนับถือพระพุทธศาสนาก็ควรที่จะมีการศึกษาธรรมคำพระศาสดาศึกษาค่า ภาษิตลิขิตกรรมศึกษาสงฆ์คงที่วินัยธรรมศึกษากรรมตามติดชีวิตตน ศึกษาปราชญ์ฉลาดนำให้ทำคิดศึกษาที่ การประสานชนศึกษาจิตคิดแจ้งเปลี่ยนแปลงตนศึกษาผลคนเดียว เที่ยวฝึกธรรม ขอการศึกษาและการปฏิบัติของทุกท่านจงดำเนินผลทุกทิพาราตรี ในการที่ทุกท่านมีความมุ่งมั่นของการประพฤติปฏิบัติและมีการ ที่จะร่วมด้วยช่วยในเรื่องของการประกาศประกาศพระพุทธศาสนาแก่ชาวโลกเพื่อประโยชน์สุข และประโยชน์แห่งการ ให้มีผลต่อตนด้วยในลักษณะของการเกื้อกูลกันและกันระหว่างความเป็นพุทธบริษัทนั่นเอง ขอความสุขความเจริญเหล่านั้นจงมีผลต่อทุกท่านขอให้เจริญด้วยอายุลุร้อยปีเจริญด้วยสีบุญทรงนำกรรมกำหนด เจริญด้วยทรัพย์ทั่วทุกถิ่นกินไม่หมดเจริญด้วยยศหน้าที่ยิ่งทุกสิ่งล้ำ เจริญด้วยกำลังทางกายจิตไม่คิดละ เจริญด้วยวรรณะคุณแซ่ซองผิวผ่องงาม เจริญด้วยสุขทุกทิพาราตรียามเจริญด้วยพระธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาสืบไป ในที่ทุกสถานในการทั้งปวงด้วยกันทุกท่านขอเจริญในธรรม